STIG TALK Hashtag
สวัสดีครับ กลับมาเจอเจอกับ STIG Talk Hashtag อีกหนึ่ง อี พี นะครับ อี พี นี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อเรื่องที่อยากจะเล่าครับ ไปเจอกับแขกรับเชิญของเราเลยละกันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ให้พี่หน่อยแนะนำตัวหน่อยละกันครับ
ค่ะ ชื่อหน่อยนะคะ ศิรินทร จันทงค่ะ
ปัจจุบันนี้ทำอะไรอยู่บ้างฮะ
ปัจจุบันเป็นอาสาสมัครของงานด้าน เอช ไอ วี เอดส์ เนี่ยค่ะ
ครับ
แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นงานประจำหรืองานที่รับของมาเย็บที่บ้าน เพราะว่าเป็นแม่บ้านนะคะ
ครับ
แล้วก็การทำงานที่ผ่านมาเนี่ย มันก็สลับสับเปลี่ยนเนาะ ก่อนหน้านี้ถ้ายังไม่มี เอช ไอ วี ก็จะทำงานเป็นแม่บ้านเย็บผ้าอยู่บ้าน หรือไปทำงานโรงงาน แล้วแต่ระยะเวลาที่เรา เบื่อแล้วก็ออกมา แต่ณปัจจุบันหลังจากที่มี เอช ไอ วี เนี่ย เหมือนกับให้ตัวเองอ่ะได้ทำประโยชน์แก่คนอื่นบ้าง ไปดูแลเพื่อน
ครับ
ดูแลคนที่เราอยากดูแลที่มี เอช ไอ วี เป็นส่วนใหญ่ค่ะ
ครับพี่หน่อยทำงานเป็นอาสาสมัคร
ใช่ค่ะ
อยู่ในชมรมไหนฮะ
ชมรมที่อยู่เป็นเรื่องเพื่อนที่อยู่ในคลินิกที่มารับยาต้านค่ะ
ครับ
สันกำแพงเชียงใหม่นะคะ
ครับผม
เพื่อนๆ ณ ปัจจุบันเนี่ยจากที่สถานการณ์ดีขึ้นจากเมื่อก่อนก็สุขภาพดีขึ้น แต่ก็ยังมีบางคนที่จะต้อง
ครับ
อยากพูดคุยอยากสื่อสารกับเพื่อนด้วยกันเอง เพราะว่าบางทีคุยกับพี่พยาบาลเขาก็มีเวลาดูแลเราน้อย
ครับ
แล้วก็
ครับ
เพื่อนเราก็เยอะก็แบ่งๆเวลากันไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับแล้วในในในหน้าที่ของอาสาสมัครเราทำอะไรบ้างฮะ
หน้าที่อาสาสมัคร ช่วยคัดกรองเพื่อนนะคะ เป็นเรื่องของ เพื่อนมีสุขภาพณตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง ยาที่กินเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ ด้านอื่นๆ เช่น เรื่องของการทำงาน การดูแลลูก ดูแลบุตร แล้วก็ส่วนใหญ่เพื่อนที่อยู่ในกลุ่มที่เราดูแลเนี่ยอายุมากขึ้น
ครับ
สุขภาพเรื่องของภาวะฮอร์โมนที่เป็นอยู่ โดยเฉพาะผู้หญิงอะค่ะ
ครับ
บางทีมันเป็นเรื่องของละเอียดอ่อนเนาะ เป็นเรื่องของความรู้สึก เพราะว่าฮอร์โมนมันก็เปลี่ยนแปลง เข้าสู่วัยสูงอายุเนี่ยค่ะ
ครับ
มันก็จะมีเรื่องของ ความรู้เรื่องของอนามัยเจริญพันธุ์บ้าง เรื่องของการมีคู่หรืออยู่กับลูกแล้ว ไม่ รู้สึกไม่แฮปปี้ แฟนของลูกรับไม่ได้ในการที่พ่อแม่มี
ครับ
เอช ไอ วี หรือเปล่าเนี่ย เป็นเรื่องของความกังวลเขามากกว่าค่ะ
ครับ อืมเราก็จะไปคอยให้
คอยให้คำแนะนำพูดคุยให้เขาได้สบายใจขึ้น
คำแนะนำ อืม ครับและอย่างนี้ขออนุญาตย้อนกลับไปในตอนที่เรามี เอช ไอ วี ฮะสาเหตุที่ทำให้เราได้รับเชื้อมา
อืม ต้องบอกว่าตอนที่รับ เอช ไอ วี น่ะ ตอนนั้นน่าจะเป็นยุคแรกๆที่ยังไม่มียาต้านนะคะ
ครับ
เป็นเรื่องของ เอ่อ ทำยังไงให้ตัวเองมีสุขภาพที่ดี แล้วก็ อยู่อยู่กับ เอชไอวี ให้ได้โดยที่ไม่รู้สึกเจ็บปวดหรือทุกข์ทรมาน
ครับ
เพราะว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ย ถ้าตอนที่พี่หน่อยรู้ว่าตัวเองมี เอชไอวี มันจะปี สองห้าสี่สอง ตอนนั้นแฟนคนแรกก็ยังเจ็บป่วย ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเออเขาป่วยด้วยอาการแบบนี้เป็นอะไรกันแน่
ครับ
แล้วก็เสียงที่ได้ยินก็คือ ตอนนั้นสื่อที่ออกมาบอกว่า คนเป็นเอดส์ก็จะต้องเสียชีวิตลง
ครับ
คือ เราก็รู้แหละ ก็พยายามหาข้อมูล แต่ตอนนั้นข้อมูลก็ยังมีน้อย
ครับ
แล้วก็ประจวบกับ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ภาวะปฏิเสธใช่ไหม
ครับ
ที่เขาบอกว่าถ้าคนเป็นแล้วจะคนอื่นก็จะรังเกียจ ไม่อยากพูดคุย
อือฮึ
ไม่อยากเข้าใกล้ ไปซื้อของ
ครับ
ไปซื้ออาหาร เขาก็จะ เอ่อ ไม่อยากจะขายของให้อย่างเงี้ย
อือฮึ
แล้วก็เลยเหมือนกับ อยากรู้ครึ่งนึง ไม่อยากรู้ครึ่งนึงนะตอนนั้น
ครับ
แต่หลังจากที่เจ็บป่วยมากเกินไป แล้วก็ไม่รู้จะ เอ่อ รักษายังไง
ครับ
แล้วก็ต้องไป หาหมอ แล้วก็เขาก็จะบอกเรื่องของกระบวนการตรวจเลือด
อือฮึ
เนาะ ตอนนั้นเนี่ยต้องมีค่าใช้จ่าย
ครับ
และยิ่งสถานการณ์เจ็บป่วยที่มันยาวนานอ่ะ แล้วก็สุขภาพ ก็ไม่ดี เศรษฐกิจก็ไม่ดี
ครับ
จะไปหาหมอครั้งหนึ่งก็สองร้อย สามร้อย ต่อครั้ง
มันมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเข้ามาด้วย
ใช่ค่ะ หลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของ เอ่อ ทำยังไงให้ตัวเองได้รับยาต้าน เพราะว่ายาต้านถ้า จำได้ปี สองห้าสี่ห้า เนาะ
ครับ
ตอนแรกๆที่เขามีเรื่องของโควต้ายาต้านไวรัส
ครับ
ตอนแรกๆก็ไม่อยากกิน เพราะว่าเป็นเรื่องของ เสียงที่ได้ยินมา เนาะ
อือฮึ
บอกว่าถ้ากินยาต้านแล้วก็จะป่วยหรือตาย ณ ตอนนั้นก็คิดอยู่ว่ากินก็ตายไม่กินก็ตาย เลือกเอาว่าคุณจะกินหรือจะไม่กิน
อือฮึ
จะกินต่อ จะมีชีวิตอยู่ต่อ หรือจะไม่กิน แล้วก็ตายไปเลย ไม่ต้องให้ใครมาดูแลเรา หรือมาเจ็บป่วยกับเราเนี่ยค่ะ
ครับ
แล้วก็อยู่มาสักพักหนึ่งก็ได้เริ่มยาต้าน
ครับ
แต่ตอนที่ช่วงเริ่มยาต้านน่ะ แฟนพี่เสียชีวิตพอดีเนาะ
ครับ
แล้วก็ทำให้เราแบบ คือมันอยู่ด้วยกันมานานเนาะ ความที่ ตัวเองก็ เจ็บป่วยด้วย ก็ต้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง เลือกที่จะต้องกินยาแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเอง
อืม ให้แข็งแรง
ให้แข็งแรง
ครับ
แต่มันก็ยังมีเหตุการณ์ที่เจอ เอ่อ กลับมาอยู่บ้าน แล้วก็ ครอบครัวซึ่งเขา อืมอาจจะไม่มีข้อมูลเนาะ
ครับ
เรื่องของเรื่องของโรค เพราะว่าสมัยนั้นน่ะ มันยังไม่มีระหว่าง เอชไอวี กับเอดส์ที่มันแตกต่างกันในคำเรียก
ครับ อือฮึ
คนก็จะประณามหรือจะนินทากันเงี้ยว่า
ครับ
คนเป็นเอดส์เป็นแล้วก็ต้องตาย ถ้าเราไปตลาดหรือไปซื้อของเนี่ย เอ่อ ก็มักจะมีเสียงคำถามเธอใช่ลูกบ้านนั้นไหมเธอใช่ลูกบ้านนี้ไหมมันเป็นเรื่องของความรู้สึก
อืม ครับ
ที่เราจะต้อง เอ่อ
ต้องเจออยู่ตลอด
เจออยู่ตลอดแล้วก็ บางทีมันมันไม่อยากจะออกไปไหนเนาะ
ครับ
อืม ถามว่าตอนนั้นน่ะคิดอะไรอยู่แวบนึงมันก็มีนะเรื่องของการคิดฆ่าตัวตาย
ครับ
อืมเพราะว่าข้อมูลก็ไม่มีการดูแลสุขภาพเราจะดูแลยังไง ถ้าออกไปไหนเขาจะว่าเขาจะรังเกียจไหมอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็จะเป็นเรื่องที่ เอ่อซับซ้อนอยู่พอสมควร
ครับ
มันเป็นเรื่อง
แล้ว อือฮึแล้วอย่างนี้ที่ในสิ่งที่เราต้องเจอพี่หน่อยรับมือกับมันยังไงฮะ
ที่ ใช่ค่ะ รับมือกับมันยังไงตอนนั้นเหมือนที่น้องบอกอ่ะ
ครับ
จะจะทำยังไงให้ตัวเองมีชีวิตอยู่ แล้วก็โดยที่ไม่เป็นภาระของใคร
อือฮึ ครับ
แม้แต่คนในครอบครัวเนี่ยค่ะ ก็อยู่มาแล้วก็พยายามหาข้อมูล เข้ากลุ่มชมรมเพราะตอนนั้นเนี่ยถามว่าโรงพยาบาลแต่ละอำเภอเนี่ยมันก็ยังมีไม่ครบ
ครับ
อย่างสันกำแพงเนี่ยเพิ่งเพิ่งมีไม่กี่สิบปีนะคะที่มีโรงพยาบาลแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเป็นโรงพยาบาลแรกที่
ครับ
ยาต้านตอนนั้นเขาเรียกว่าโควต้ายาต้านเนาะ
ครับ
จะมาให้สิบคนแรกเนี่ยพี่ก็เป็นหนึ่งในสิบที่จะต้อง เอ่อเริ่มสตาร์ทยาต้าน แล้วก็ถ้ากินแล้วอ่ะมันก็เจอเรื่องผลข้างเคียง
อืม
ซึ่งถามว่าทรมานไหม มันก็มีส่วนเพราะว่า อะไรที่เรากินเข้าไปอ่ะมันก็ทำลายสุขภาพอยู่เหมือนกัน
อืม
ถ้าเราไม่กินมันก็จะป่วย
ครับ
ถ้าเรากินเราก็ต้องสู้กับผลข้างเคียงให้ได้
ครับ
แล้วก็อยู่มา ก็จะเปลี่ยนสูตรยาไปเรื่อยๆ
ครับ
รวมถึงการที่เราจะต้องค้นหาข้อมูลดูแลสุขภาพ เอ่อเรื่องของสมัยนั้นมันเป็นเรื่องของโรคฉวยโอกาสเนาะ
ครับ
ยาต้านไวรัสก็จะมีหลายสูตร ซึ่งถ้าคนที่ทนสูตรของยาต้านไวรัสได้สูตรแรกๆก็น่าจะดีเพราะณตอนนั้นมีข้อมูลว่าถ้าสูตรแรกเนี่ย
อืม
กินได้สักพักหนึ่ง การขยับขยายเรื่องของยาต้านมันก็จะมีเพิ่มขึ้น
ครับ
ก็จะเป็นผลพวงเรื่องของทำไมพี่ถึงเป็นอาสาสมัคร
อืม
เป็นเรื่องของ เขาเรียกอะไรอะ ถ้าถ้าคนอื่นให้ให้เราเราแล้วอย่างเงี้ยเราก็อยากให้กลับคืนบ้าง
ส่งต่อบ้าง
ใช่
อืม
เออ
แล้วอย่างนี้ถามพี่หน่อยถึงอ่าความรู้สึกของเราที่มีต่อ สังคมสำหรับหลายๆคนที่เขามองเราเข้ามาในฐานะที่เราอะอยู่ร่วมกับ เอชไอวี ตั้งแต่สมัยเมื่อก่อนกับสมัยปัจจุบันเหมือนกันหรือแตกต่างกันยังไงบ้างฮะ
ถ้าเป็นสมัยเมื่อก่อนเขาเขาน่าจะเป็นเรื่องของความไม่เข้าใจเนาะ
ครับ
ข้อมูลมีไม่เยอะ แล้วก็ข่าวที่เขาได้รับอ่ะ เป็นเรื่องของเป็นเอดส์แล้วตายคนก็จะไม่ดูแลมีการรังเกียจนินทาตำหนิ
อืม
แล้วก็ไปไปงาน
ครับ
ชุมชนบ้านนอกมันจะมีเรื่องของการงาน งานบุญงานบวชอย่างเงี้ย
อือฮึ ครับ
หรือว่าการทำกับข้าวเลี้ยง ซึ่งคนเขาก็จะไม่ทำ คนที่มี เอชไอวี เขาก็จะรู้ตัวเอง ถามว่าเขายอมรับตัวเองไหม เขาก็รู้นะ
ครับ
ว่าเขามี เอชไอวี แต่เขาเลี่ยงที่จะไม่ไปช่วยงานตรงที่มันเป็นเรื่องของอาหารทำอาหารเนี่ยเขาจะเลี่ยงตรงนั้นมากกว่า
ครับเราก็จะไปช่วยใน part อื่นแทน
ไป part อื่นค่ะ
อืมแล้วอย่างนี้ในเรื่องของการเข้าถึงบริการทางสุขภาพการแพทย์ต่างๆในสมัยก่อนกับปัจจุบันนี้แตกต่างกันยังไงบ้าง
ถ้าพูดถึงการแพทย์อะเมื่อก่อนถ้าถ้าในมุมมองของพี่เองเนี่ยการแพทย์เมื่อก่อนน่าจะเป็นเรื่องของเอ่อมันเหมือนกับนับหนึ่งเนาะ
ครับ ครับ
คุณหมอเองพยาบาลเองพี่เลี้ยงเองเนี่ยที่เขาดูแลเขาก็จะเป็นเหมือนโรคใหม่ที่มันเข้ามา เอชไอวี หรือว่าเอดส์เนี่ย
ครับ
เอ่อเป็นโรคที่คือถ้าคนไม่ป่วยจริงๆเขาก็จะไม่ไปหาหมอ
ครับ
แล้วก็การดูแลก็เป็นเรื่องของการรักษาตามอาการเนาะ
อือฮึ
จากที่อดีตที่เขาดูแลก็ตามตามปกติทั่วไปปรับเปลี่ยนมาถึงตอนนี้ที่มันเป็นปัจจุบันเนี่ย
ครับ
น่าจะเป็นเรื่องของวิวัฒนาการที่ดีขึ้น
ครับ
พี่พยาบาลพี่หมอเองเขาก็มีความรู้มากขึ้น
ครับ
แล้วก็การวิจัยต่างๆเนี่ยมันก็มีผลส่งให้เอ่อเป็นเรื่องของการดูแลที่ดีขึ้น
อือฮึ ครับ
นะ
ก็ได้นวัตกรรมใหม่ๆมาช่วยเยอะแยะเลย
ถ้า ใช่ค่ะ
นะฮะ
เมื่อก่อนถ้าถามว่ามี เอชไอวี หรือว่าเป็นเอดส์เนี่ยถ้าจะมีเพศสัมพันธ์เพราะว่าเขาบางทีคู่เขาก็ยังไม่เสียชีวิตเนาะ
ครับ
เขาก็ยังมีเรื่องของเพศสัมพันธ์มันเป็นเรื่องของพฤติกรรมความรู้สึกเนี่ยเขาก็ยังไม่อยากใช้หรอก
ครับ อือฮึ
รอมาอีกสักพักนึงจะให้ใช้ถุงยางอนามัยเลยมันเป็นเรื่องของทัศนคติเรื่องของถุงยางมากกว่า
ครับ
บางคนก็ไม่ใช้เลยเนี่ยแล้วมันก็จะมีข้อมูลอีกชุดหนึ่งที่บอกว่าถ้าไม่ใช้ถุงยางอนามัยกินยาต้านก็จะทำให้ดื้อยานู่นนี่นั่นอ่าแล้วก็เจ็บป่วยก็จะมีเพิ่มขึ้นแล้วก็ถ้ามีลูกมาลูกก็จะติดเชื้อ
อืม อืม
เอชไอวี เนี่ยมันก็มีเรื่องของข้อมูลที่มันประเดประดังเข้ามา
ครับ ครับ
แต่ถ้าถามว่าณปัจจุบันน่ะสถานการณ์ดีขึ้นการดูแลเรื่องของระบบสุขภาพโรงพยาบาลหรือระบบสาธารณสุขไทยดีขึ้น
เราเข้าถึงได้ง่ายขึ้น
ใช่ ค่ะ
อืม
แล้วก็สิทธิ์ด้วยนะเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพถ้าเราอยากได้คิวแรกๆต้องยอมจ่ายตังค์เอง
ครับ อือฮึ
ซึ่งถามว่าบางคนถ้าเขามีเงิน support ตัวเองได้เขาก็จ่ายได้
ครับ
แต่ถ้านะนับถึงคนที่ไม่มีเงินเลยเขาก็จะยอมที่
อืม รอ
เราไปคิวสุดท้าย
อืม
หรือรอตามคิวที่ต้องได้รับยาฟรีการดูแลฟรีอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
ให้เป็นแบบนั้น
แล้วตั้งแต่วันแรกที่เรารู้ว่าเราได้รับเชื้อมาจนวันที่เราตัดสินใจว่าไม่ได้ละฉันจะต้องออกไปใช้ชีวิตละอะไรคือจุดเปลี่ยนทำให้เราแบบกล้าออกมา
เป็นเรื่องของการการยอมรับตัวเองมากขึ้นเนาะ
ครับ
ถามว่า อดีตอาจจะยังก้ำกึ่งว่าจะรับหรือไม่รับดี หลังจากที่มีข้อมูลมีสถานการณ์ของสุขภาพที่ดีขึ้น
ครับ
ไม่เคยเจ็บป่วยหรือนอนแบบเพื่อนคนอื่นเนี่ย
อือฮึ
แข็งแรงอยู่ก็สามารถดูแลคนอื่นได้ หลังจากที่ดูแลตัวเองให้ดีแล้วเนี่ย เราก็สามารถนำเรื่องราวของเราอะแบ่งปันหรือไปดูแลเพื่อนเราได้เนี่ยให้เขาได้มีสุขภาพที่ดีแข็งแรงขึ้น
ครับ ครับ
ก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนที่พี่จะต้องดูแลตัวเองให้ดีก่อนที่จะไปดูแลคนอื่น น่าจะเป็นเรื่องนี้ค่ะ
ครับแล้วในมุมมองของเราที่เราเป็นผู้ที่อยู่ร่วมกับ เอช ไอ วี เราอยากให้มีข้อเสนอแนะอะไรสำหรับคนที่เขายังเลือกปฏิบัติหรือว่าตีตากับผู้ที่อยู่ร่วมกับ เอช ไอ วี ในสังคมปัจจุบันเนี่ย
จากอดีตจนถึงปัจจุบัน ถ้าเป็นปัจจุบันเนี่ยถามว่าดีขึ้น
ครับ
ในเรื่องของการตีตราหรือการรังเกียจเนี่ยดีขึ้นแต่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าในมุมมองของพี่เนาะ
ครับ
เป็นเรื่องของถ้าภาษาเหนือเขาจะบอกอู้เล่นอีนะ
ครับ
แต่บางทีคำคำพูดเล่นๆน่ะมันก็ไปสะกิดต่อมที่มันจุดลึกๆที่เขาอาจจะ
ไม่โอเค
ฝังลึกไปในความรู้สึกไปแล้วไม่อยากจะเปิดมันออกมาแล้วแต่บางทีเป็นเรื่องของคำพูดเล่นนั้นมันพูดในวงที่สนิทกันเกินไปพูดเล่นแต่บางคนอาจจะรับไม่ได้
อือฮึ ครับ ครับ
หรืออาจจะเออช่างมันแล้วไปอะไรเงี้ย
อือฮึ
มันก็เป็นไปได้
ครับ
แต่ข้อเสนอแนะที่พี่อยากจะบอกอันนึงถ้าคุณอยากให้สังคมดีเนี่ยคุณก็หยุดหยุดการเลือกปฏิบัติหรือหยุดการตีตาการนินทาอย่าไปตำหนินินทาเขาเลย
ครับ
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าอนาคตเราจะเจอกับอะไรบ้าง
อือฮึครับ
เพราะสถานการณ์มันอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้
ครับ
เหมือนกับอดีตถ้าพี่ถ้าพี่ย้อนไปได้พี่ก็คิดนะตัวเองไม่คงไม่เกี่ยวข้องกับ เอช ไอ วี หรอกเนี่ย
อือฮึ
แต่มันเลี่ยงไม่ได้มาถึงจุดจุดหนึ่งเราต้องมาเกี่ยวข้องแล้วต้องอยู่ในสถานการณ์ตรงนี้เราต้องอยู่ให้ได้เนี่ยค่ะ
ครับ
หยุดเถอะค่ะหยุดการตีตา
อืมและในมุมของการที่เราเป็นจิตอาสาล่ะฮะเราอยากจะฝากถึงอะไรกับน้องๆเยาวชนรุ่นใหม่ที่ปัจจุบันเนี่ยถามว่าตัวเลขของผู้ที่อยู่ร่วมกับ เอช ไอ วี ก็ไม่ได้น้อยลงแต่ว่ามันก็มีหลายคนที่เขายังไม่กล้าที่จะออกมารับการรักษาหรือยังไม่กล้าที่จะแบบบอกใครต่อใครนะฮะพี่หน่อยอยากจะฝากอะไรในมุมที่เป็นจิตอาสาของเรา
อืม ถ้าในมุมจิตอาสานะคะถ้าเท่าพี่พี่เห็นแล้วก็ดูเนี่ยจากสถานเมื่อสถานการณ์เมื่อก่อนเนี่ยมีมีแค่หญิงกับชายเนาะที่พี่รู้เนาะ
ครับ
แต่สถานการณ์ปัจจุบันมีเรื่องของความหลากหลายน้องๆที่เป็นเยาวชนตอนนี้เขาสามารถจำแนกตัวเองได้ว่าเขาอยากจะเป็นหญิงหรือว่าเป็นชาย
ครับ
หรือเขาอาจจะมีเอ่อเขาเรียกอะไรเพศวิถีใช่ไหมวิถีชีวิตเขาอยากจะเป็นทั้งหญิงทั้งชายก็ปล่อยเขาเถอะค่ะเราต้องยอมรับเขาให้ได้ว่าเขาจะเป็นหญิงหรือว่าเป็นชายแต่เรื่องของสุขภาพเนี่ยให้เขาเลือกเองแล้วก็
ครับ
สถานการณ์ปัจจุบันถ้ามันเป็นเรื่องของข้อมูล เขามีข้อมูลมากกว่าผู้ใหญ่ด้วยซ้ำ
ครับ
น้องๆเขาสามารถป้องกันตัวเองรู้ว่าอันไหนที่เขาจะดูแลตัวเองไม่ให้เจ็บป่วย อันไหนที่จะดูแลตัวเองไม่ให้เป็นภาระของคนอื่น
อืม ครับ
อันนี้มากกว่า แล้วก็ ถ้า อีกแง่หนึ่งถ้าในด้านการทำงาน เป็นเรื่องของการปลูกฝังเรื่องของการศึกษาเนาะ โรงเรียนก็มีส่วนสำคัญ
องค์ความรู้ ครับ
บางทีพ่อแม่เองเนี่ย มัวแต่ทำงาน หารายได้แต่ลูกไปโรงเรียน
อืม
ถ้าทางโรงเรียน support เรื่องของการศึกษา เปิดแนวคิดหรือวิธีคิดให้เขาเรื่องของเพศ เรียนรู้กันตั้งแต่น้อยๆน่าจะดีกว่า
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นน้องๆที่ ทั่วไปและสำหรับน้องๆที่อยู่กับ เอช ไอ วี นะฮะ
น้องๆที่อยู่กับ เอชไอวี ตอนนี้ถ้าเท่าที่พี่ พี่มีข้อมูลจากตัวเองทำงานเนี่ย น้องๆอายุมากขึ้นเนาะ
ครับ
จะ มี เอชไอวี จากจาก ครรภ์มารดาหรือว่าตอนท้องออกมาเลยเนี่ยมันมีน้อย ไม่ค่อยมีด้วยซ้ำถ้าในพื้นที่พี่นะ
อืม ครับ
แล้วก็ส่วนใหญ่น้องที่มี เอชไอวี ตั้งแต่เราดูดูแลเขาตั้งแต่เล็กๆอ่ะ
ครับ
ตั้งแต่ สองขวบตอนนี้เขาก็ยี่สิบกว่า
อืม
มีครอบครัวแล้วมีลูกแล้วเขาสามารถดูแลตัวเองได้ยินดีกับเขามากกว่าที่เขามีชีวิตที่ดีขึ้นจากที่เมื่อก่อนแล้วก็เหมือนกับจะมองตัวเองว่าเออ
ครับ
เขาไม่น่าจะมีลูกนะเขาไม่น่าจะมีครอบครัวเพราะว่าเขามี เอช ไอ วี
ครับ
อ่าแต่ตอนนี้วิธีคิดหรือว่าความคิดของแม้แต่พี่เองพี่ก็เปลี่ยนไปใช่
เปลี่ยนไป อืม
ถ้าเขาสามารถดูแลตัวเองและครอบครัวได้เนี่ย
ครับ
เขาก็มีชีวิตที่ดีขึ้นได้ค่ะ
อือหือและอย่างในปัจจุบันนี้แหละฮะเราก้าวเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบห้า แล้วโลกเปิดกว้างไปไกลมากแล้วพี่หน่อยอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรในสังคมปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเข้าใจการไม่เลือกปฏิบัติหรือการยอมรับของผู้ที่อยู่ร่วมกับ เอช ไอ วี ฮะ
ถามว่าตอนนี้มันก็ดีขึ้นนะ
ครับ
แต่ในเรื่องของ ในเรื่องของด้านการทำงานแล้วก็คนทำงานที่ น่าจะยี่สิบกว่าปีแล้วที่พี่ทำอยู่ในวงการของ
ครับ
เอช ไอ วี เอดส์ เนี่ย
อืม
เป็นเรื่องของนโยบายมากกว่าที่มันยังไม่สอดคล้องแล้วก็
ครับ
แนวทางปฏิบัติจริงอ่ะมันยังทำไม่ได้
อืม อืม
บางอย่างบอกว่าได้นะ แต่ในความเป็นจริงมันไม่ได้
มันทำไม่ได้
ใช่
อืม
เช่น เอาง่ายๆ วิถีชีวิตหรือภาคเหนือเนี่ยวิถีชีวิตชนบทภาคเหนือเป็นเรื่องของการ ถ้าท้องแล้วทำแท้งอ่ะมันเป็นตราบาปเงี้ย บอกว่า
อืม
ถ้าคนท้องแล้วไปทำแท้งเป็นบาปถามว่าถามเขาไหมว่าเขาต้องการไหม เนี่ยค่ะ
อืม
มันเป็นเรื่องของ
มุมมองความคิด
มุมมองวิธีคิดความคิดอย่างที่น้องบอกถ้าคนเข้าใจอ่ะมันก็เลี่ยงไม่ได้เนาะยิ่งบ้านนอกเราอ่ะมันมีเรื่องของผู้เฒ่าผู้แก่ความเป็นอยู่ที่จะต้องพึ่งพา
ครับ อืม
คนสูงวัยที่ต้องเลี้ยงดูลูกหลาน
ครับ
ถ้าเขาเอาลูกออกมาคนที่อยู่ดูแลก็จะเป็นผู้สูงอายุปู่ย่าตายายอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
แต่ถ้าเขาสามารถดูแลเองได้ สังคมที่ทำงานทั้งหญิงทั้งชายอ่ะการดูแลลูกมันก็เป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของด้านอื่น ถ้าเขาสามารถดูแลตัวเองได้นะพี่ว่ามันไม่น่าจะมีอะไรมาขัดขวางในในชีวิตเขาได้นะ
ครับและสุดท้ายพี่หน่อยอยากจะฝากอะไรถึงผู้ที่ยังอยู่ร่วมกับ เอช ไอ วี อยู่แต่ว่าไม่กล้าที่จะไปรับการรักษา
ถามว่าตอนนี้ถึงแม้คนที่มีการยอมรับตัวเองมาได้ระยะหนึ่งแต่
ครับ
อาจจะมีวิธีคิดแล้วก็มีชีวิตคู่ใหม่มีชีวิตครอบครัวใหม่เขาก็อาจจะกลับไปที่ไม่กล้าที่จะเปิดเผยให้ใครรู้กลับไป
อืม
อยู่บ้านทำงานชุมชน มันก็ไม่ได้บ่งบอกนะว่าเขาไม่ยอมรับตัวเองหรือตำหนิตัวเองว่าตัวเองมีเอชไอวี
ครับ
แต่มันเป็นเรื่องของการอยู่ร่วมในสังคมที่เขารู้สึกปลอดภัยมากกว่าที่จะไม่บอกใครว่าเขามี เอชไอ วี
อืม
แต่ในเมื่อเขา เจอคนที่รู้จักแล้วก็อยู่กับ
มีแล้ว อืม
เอช ไอ วี แล้วณสถานการณ์ปัจจุบันมันไม่มีเรื่องของ การรังเกียจหรือตำหนิกันมาก
ครับ
แต่ถามว่าไม่มีเลยมันก็คงเป็นไปไม่ใช่
ครับ
เพราะว่าเราก็เคยให้คนอื่นรับรู้แล้วว่าตัวเองมี
อืม
เอช ไอ วี เนี่ย มันมันก็เป็นอีกจุดหนึ่งพี่ก็เคยเจอนะเมื่อเมื่อไม่นานมานี้เหมือนกันไปตลาด
ครับ
เขาก็ถามว่าคนที่เป็นเอดส์เมื่อก่อนใช่ไหม ยังอยู่ถึงปัจจุบันอ๋อใช่ค่ะ
อืม อืม
ยังอยู่ถึงปัจจุบันแล้วก็ดูแลตัวเองดีเขาก็โอ้ดีใจด้วยไงเนี่ยมันก็เป็นคำพูดทำให้เราเออรู้สึกบวกกับสิ่งที่เราดูแลตัวเองมาเนี่ยค่ะ
ครับ อืม เป็น ครับ น่ารักมากเลยวันนี้เชื่อว่าหลายๆคนก็ใจฟูไปด้วยกันนะฮะได้รับรู้เรื่องราวของพี่หน่อยวันนี้ขอบคุณพี่หน่อยมากๆนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมอย่าลืมติดตามพวกเรานะครับในทุกๆช่องทางเลยสำหรับ StopStig นะครับและ อี พี ต่อไปครับเราจะมีแขกรับเชิญเป็นใครและพูดคุยกันในหัวข้อ Hashtag อะไรติดตามกันได้ใน STIGTALKHashtags วันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะติดตามด้วยนะคะ
STIGTALKHashtags